สวัสดีครับแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน เอฟ ซี เบิร์ดสุหม่องสุวรรณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่หรือว่า พี่เช่าพี่น้องอยู่ที่ริมน้ำมูลก็ขอให้ เก็บของ ระมัดระวังพี่น้องน้ำมันขึ้นเรื่อยๆมื้อนี้มาชมบรรยากาศ น้ำมูลขึ้นอยู่ท่าบุงน้อยครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ บ่ได้ลงคลิป มือสองมือพี่น้อง นี่ก็ลงมาถ่าย น้ำมูลขึ้นให้เบิ่งพี่น้องบริเวณ ที่มายืน ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่น้ำบ่ทันขึ้นพุ่นพี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง ทั้งพุ่นก็ฮอดเงาแก่แล้วพี่น้อง ที่สุดเดินนะมื้อนี้พี่น้อง สุดเดินล่ะ นี่ทั้งนี้ก็เหลืออยู่บ่หลายพี่น้อง พุ่นทั้งพุ่นก็สิฮอดหนทาง หน่อไม้ก็ขึ้นหลาย เป็นหน่อขึ้น ทั้งพุ่นก็แง่เข้าไปคือกันพี่น้องมันเป็นบ่อเกลือทั้งพุ่นทั้งนี้ก็ ทั้งหิม น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องใกล้สิสุดตลิ่ง มองหันก็สุดแล้วพี่น้องเอาแก่เหลือแต่มองนี่ บ่เกินมื้อสองมื้อก็สุด เดินพี่น้อง เมื่อเขาเจ้าก็ บ่ทันได้ย้ายเข้ามา เขาก็ย้ายเข้ามานำเรื่อยๆ เจ้าของเขาจักไปไสพี่น้อง มื้อหนึ่งได้พี่น้องนี่มื้อหนึ่ง มันขึ้นมามื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง เมื่อวานนี่อยู่หลัก สากไว้มื้อนี้ฮอดปีแล้ว ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง เขาเจ้าก็หาปลากัน กำลังตกหมอง ขึ้นมา ขึ้นบ่เซาพี่น้อง ใกล้สิสุดตลิ่งแล้วแถว ท่าบุงน้อย อุบลตำบลกุหลาดพี่น้องกิโลเมตรที่สิบสอง น้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งในเมืองในเมืองอุบลก็คือสิขึ้นกันแน่ล่ะแต่ว่าเขาเฮ็ดกั้นตลิ่งไว้ก็สิบ่ ปีนกระทบปานใดพี่น้อง แต่ว่าอยู่ ท่านาคามอยู่นี่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องฝนตกคืนนี้ก็ตก บ่แห้งหรอกแต่ว่าตกเบิดคืนพี่น้อง อันนั้นอันนี้ก็ไหลมา หลายผักตอกผักตบ เรือหาปองหาปลาเขาเจ้าก็เลื่อนมาเรื่อยๆ ต้นน้ำ พิราบ เกิดขึ้นมาพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็ มีเมฆไหลมา ฉลัวฉลัวพี่น้องแล้วก็ฝนก็รินโปรยแน่ ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง อยากเห็น อยากเบิ่งน้ำมูลมันขึ้นมาซ้ำใด ปีนี้พี่น้อง ปีนี้ก็คือสิขึ้นมาฮอดพี่อยู่พี่น้อง สุดพี่ เพราะว่าพายุเข้าพี่น้องขึ้นมาเรื่อยๆ ทันได้ย้ายเรือเข้ามาอยู่พี่น้อง ยังมืดมาอยู่พุ่นพี่น้องไหลมาเป็น ฟ้า ฝน ไหลมาพี่น้อง น้ำมูลก็ไหลแห้ง อัปเดตภาพบรรยากาศริมมูลยามเช้าให้เบิ่งแต่เช้าแหน่พี่น้อง เพราะว่า ลงมามูล แต่เช้าแหน่มาเบิ่งเรือมาเบิ่งสถานการณ์น้ำพี่น้อง เบิ่นขึ้นซ้ำหลายซ้ำหลายเราต้องมาย้ายเรือคู่มื้อ มาไหลหม้องนำ ย้ายสองลำสามลำพี่น้องเขาบ่ได้ลงมาเขาก็ใส่เรา ย้าย ใกล้สิสุดแล้วพี่น้อง ทางในมันก็แหย่เข้ามาในบ่อเกลือพุ่นพี่น้อง เพราะมันเป็นหอม แหย่เข้ามามันก็สิท่วมลัดทั้งพี่พี่น้องมันต่ำ ทั้งป่าน้ำทั้งนั้น ใกล้สิฮอดทางลงมาใกล้สิสุดแล้วพี่น้อง เบิ่ง ภาพทางนี้พี่น้องเดินมึงหน่อยมันสุด ทั้งพุ่นสุดแล้วพี่น้อง ตะกี้เลื่อนอยู่ลุ่มโพ้นพุ่น ขอบป่าน้ำพุ่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็สิสุดหม้องรถจอด นี่สุดแย่ๆๆเข้ามานี่ก็ย้ายเรือเข้ามานี่ นี่ระดับน้ำมูล มื้อนี้พี่น้อง ปีนี้ ก็คือสิขึ้นอยู่เรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าฝนก็ตก ก็น้ำทางอื่นลงมาแหน่ มารวมใส่กัน ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปนี้ก็ถ่าย ภาพบรรยากาศน้ำขึ้น น้ำมูลขึ้นเรื่อยๆให้เบิ่งพี่น้อง ทางพู้นก็สุดแล้วพี่น้อง ก็มีส่ำนี่ล่ะพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวมื้อหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันขึ้นมาส่ำใดส่ำใด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งคลิปจนจบขอบคุณพี่น้องในหลาย เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน ชมคลิปจนจบ ขอให้พี่น้อง อยู่ดีกินดี เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ใกล้สิสุด เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้องริมมูล พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ